เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราเห็นว่าสิ่งหนึ่งมันส่งผลกระทบต่ออีกสิ่งหนึ่งเนี่ย แต่เคยสงสัยลึกลงไปอีกไหมว่า เอ๊ะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาสวมบทนักสืบข้อมูลกัน ไปล้วงลึกถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขพวกนั้นกันครับ คือในงานวิจัยส่วนใหญ่นะครับ เรามักจะเจอง่าย ๆ เลยว่าอ๋อตัวนี้ส่งผลต่อตัวนั้นจบ แต่ว่าความลึกลับที่แท้จริง เรื่องที่มันน่าสนใจกว่านั้นอ่ะ มันซ่อนอยู่ในกระบวนการที่เชื่อมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันต่างหาก ใช่เลยครับ อย่างที่เห็นในภาพเลยจากแค่รู้ว่า x ไป y เราจะไปดูเส้นทางที่ซ่อนอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ เราจะไม่ดูกันแค่ผิวเผินอีกต่อไป แต่จะขุดลึกลงไปให้ถึงคำว่า อย่างไร และทำไม เรื่องราวมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นเลยดีกว่า มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำถามแบบไหนกันแน่ ที่เรากำลังจะหาคำตอบกัน เวลาเราทำวิจัยเนี่ย มันจะมีคำถามหลักๆ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือ moderation อันนี้จะตอบคำถามว่าเมื่อไหร่ หรือสำหรับใครที่ผลกระทบมันจะแรงขึ้นหรือเบาลง แต่อีกแบบหนึ่งซึ่งก็คือเรื่องของเราในวันนี้ นั่นคือ mediation ครับ อันนี้จะตอบคำถามว่า อย่างไร หรือทำไม มันคือการไปค้นหากลไกเบื้องหลังเลย และนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกัน เอาละครับ มาถึงตัวละครเอกของเรื่องราวในวันนี้กันเลย นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าตัวแปรส่งผ่านหรือ mediator ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า mediator เนี่ยมันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่หายไปเลยครับ มันเป็นตัวกลาง เป็นกลไกที่ซ่อนอยู่ ที่ทำหน้าที่รับอิทธิพลจากตัวแปรต้นหรือ x แล้วส่งต่อไปยังตัวแปรตามหรือ y นั่นเอง อย่างในภาพที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ นี่คือโมเดลที่เบสิกที่สุดเลยครับ เรียกว่าเป็น simple mediation คิดภาพง่ายๆเลยก็คือ x ส่งผลไปที่ m แล้ว m ก็ส่งผลต่อไปที่ y มันเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่แบบง่ายๆเลยครับ ซึ่งไอ้โมเดลพื้นฐานนี่แหละครับ ที่เป็นรากฐานสำคัญของเรื่องราวที่มันจะซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่ในความเป็นจริง เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ทางเดียวเสมอไปครับ มันซับซ้อนกว่านั้นได้อีกเยอะเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้เส้นทางที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันมีรูปแบบหลักๆ อะไรบ้าง แบบแรกเลยนะครับ ง่ายที่สุดคือ single mediation หรือการส่งผ่านเดี่ยว ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่ามีตัวกลางแค่ตัวเดียว กลไกเดียวเท่านั้นเลย ที่เชื่อมระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดของเรา แบบที่ 2 ขยับขึ้นมาหน่อย เรียกว่า parallel mediation หรือการส่งผ่านแบบคู่ขนานครับ อันนี้ลองนึกภาพว่ามันมีหลายเรื่องเกิดขึ้นพร้อมๆกัน มีตัวกลางหลายตัวเลยครับที่ทำงานคู่ขนานกันไป แล้วแต่ละตัวก็ส่งผลไปที่ปลายทางเหมือนกัน เหมือนมีถนนหลายสายที่วิ่งไปยังจุดหมายเดียวกันนั่นแหละครับ และสุดท้ายครับแบบที่ 3 คือ Series Mediation หรือการส่งผ่านแบบอนุกรม อันนี้แหละครับคือภาพของปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ชัดเจนมากๆ คือตัวแปรส่งผ่านตัวแรกเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลไปที่ปลายทางโดยตรงนะ แต่มันไปกระตุ้นให้เกิดตัวแปรส่งผ่านตัวที่ 2 ก่อน แล้วไอ้ตัวที่ 2 นี่แหละ ถึงจะส่งผลไปที่ปลายทางสุดท้าย เป็นทอดๆไปเลยครับ เอาละพอเรารู้แล้วว่าเส้นทางมันมีได้หลายแบบคำถามต่อไปก็คือ แล้วนักวิจัยเขาจะไขปริศนานี้ยังไง เขาจะตีความร่องรอยที่เจอได้ยังไง จริง ๆ แล้วมันมีขั้นตอนไม่ง่ายอยู่ 3 สเต็ปครับ ลองคิดตามนะครับ สเต็ปแรกเลย เราต้องเช็คก่อนว่าไอ้เส้นทางอ้อมๆที่ผ่านตัวกลางเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญทางสถิติจริง ๆ หรือเปล่า คือมันมีอยู่จริงไหม ถ้าไม่มีก็จบครับ แสดงว่าไม่มีการส่งผ่าน แต่ถ้ามีเราก็ไปต่อสเต็ปที่ 2 คือไปดูว่าแล้วเส้นทางตรงดั้งเดิม มันยังเหลืออิทธิพลอยู่ไหม หลังจากที่เราเอาตัวกลางเข้ามาคิดด้วย พอได้คำตอบจาก 2 สเต็ปนี้แล้ว เราก็มาถึงสเต็ปสุดท้ายครับ คือการสรุปผลว่ามันเป็นการส่งผ่านแบบไหนกันแน่ ซึ่งคำตอบจากสเต็ปเมื่อกี้นะครับ จะนำเรามาสู่ 2 คำนี้ คือ full mediation กับ partial mediation ครับ ถ้าเป็น full mediation หรือการส่งผ่านแบบสมบูรณ์เนี่ย หมายความว่าตัวกลางที่เราเจอมันอธิบายเรื่องราวได้ทั้งหมดเลยครับ เส้นทางตรงเดิมเนี่ยหายไปเลย แต่ถ้าเป็น partial mediation หรือแบบบางส่วน ก็แปลว่าตัวกลางของเราอธิบายได้แค่ส่วนหนึ่งครับ เส้นทางตรงเดิมอาจจะอ่อนลง แต่ก็ยังคงมีอยู่ ทีนี้การเป็นนักสืบข้อมูลที่ดีเนี่ย มันไม่ได้จบแค่การเจอหลักฐานแล้วสรุปผลนะครับ เราต้องรู้จักกับดักหรือข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วย เรามาดูกฎเหล็กในการตีความอย่างชาญฉลาดกันดีกว่าครับ กฎข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยนะครับจำไว้เลยว่า mediation ไม่เท่ากับ causation ครับ การที่เราเจอเส้นทางไม่ได้แปลว่าเราพิสูจน์ได้ทันทีว่าสิ่งหนึ่งเป็นสาเหตุของอีกสิ่งหนึ่ง เอ แล้วทำไมล่ะ ก็เพราะว่าการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ มันแค่บอกเราว่า ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันสอดคล้องกับทฤษฎีการส่งผ่านที่เราตั้งขึ้นแค่นั้นเองครับ การจะฟันธงไปเลยว่าเป็นเหตุเป็นผลกันจริง ๆ เนี่ย มันต้องมีทฤษฎีที่แข็งแรงมากๆ รองรับ แล้วก็ต้องมาจากการออกแบบการวิจัยที่รัดกุมมาตั้งแต่แรกเลยครับ มาถึงกับดักข้อที่ 2 ครับ อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกัน คือการที่เราคิดว่าพอเจอ full mediation หรือการส่งผ่านแบบสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันแปลว่าจบแล้ว มีแค่เรื่องราวนี้เรื่องเดียวเท่านั้น ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่เลยครับ การที่เราเจอ full mediation มันแค่หมายความว่าในโมเดลที่เราทดสอบ ตัวกลางตัวนี้มันอธิบายได้ทั้งหมด แต่ในโลกความจริง มันอาจจะมีตัวกลางตัวอื่นที่เราไม่ได้วัดไม่ได้เอาเข้ามาในโมเดลของเรา ที่มันก็สามารถอธิบายเรื่องราวได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่านี่คือคำตอบเดียวครับ และกฎข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ อย่าละเลยขนาดอิทธิพลหรือ effect size ครับ แค่เห็นว่ามีนัยสำคัญทางสถิติ อย่าเพิ่งดีใจไป ทำไมล่ะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเส้นทางที่เราเจอมันอาจจะมีนัยยะสำคัญทางสถิติจริง ๆ ครับ ค่า p-value น้อยกว่าจุด05 แต่พอไปดูขนาดอิทธิพลหรือ effect size แล้วเนี่ยมันอาจจะเล็กมากๆมากๆ จนแทบไม่มีความหมายในทางปฏิบัติเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูขนาดของมันด้วยเสมอครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเรื่องที่เราเจอเนี่ยมันสำคัญในโลกแห่งความเป็นจริงแค่ไหน เห็นไหมครับว่าการที่เราพยายามมองหาเส้นทางที่ซ่อนอยู่เหล่านี้เนี่ยมันเหมือนกับการเปลี่ยนชุดข้อมูลดิบๆ ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเรื่องราวที่มันมีชีวิตชีวา มีความลึกซึ้ง แล้วก็เต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นครับครั้งต่อไปที่เราได้เจอกับชุดข้อมูลอะไรก็ตาม ลองอย่าหยุดแค่คำถามว่าอะไรส่งผลต่ออะไร แต่ลองถามลึกลงไปอีกนิดว่า แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เพราะบางทีเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดมันอาจจะซ่อนอยู่ใต้พื้นผิว รอให้เราไปค้นพบก็ได้ครับ